สวัสดีครับ หากคุณมีปัญหาปั๊มน้ำไม่แรง น้ำไหลอ่อนอยู่ เราขอแนะนำ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ ยี่ห้อ KANTO รุ่น KT PS 180 Auto มีกำลังไฟถึง 370 วัตต์ อัตราการไหลของน้ำได้ถึง 35 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที อัตราการดูดน้ำเข้าเครื่องได้ถึง 9 เมตร แรงดันน้ำไปได้ไกลถึง 40 เมตร ทรงพลังขนาดนี้ทำให้น้ำไหลแรง ไม่ว่าจะเปิดตรงจุดไหนของตัวบ้าน และเรายังรับประกันมอเตอร์ถึง 6 เดือน หากคุณสนใจปั๊มน้ำอัตโนมัติ KANTO รุ่น KT PS 180